Welcome back to Thai War Machines, the channel where we explore the latest advancement in military technology and how they relate to the strength and future of Thailand's defense forces. วันนี้เรากลับมาพร้อมกับสุดยอดเครื่องบินรบที่ทั่วโลกจับตามอง นั่นก็คือ New 2026 F-16 เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันใหม่ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อยกระดับขีดความสามารถของกองทัพอากาศให้ล้ำหน้าไปอีกขั้น เครื่องบิน F-16 ถือเป็นหนึ่งในตำนานของวงการการบินรบ มีประวัติการใช้งานยาวนานและได้รับการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง และในเวอร์ชันล่าสุดของปี 2026 นี้ได้มีการพัฒนาในด้านต่างๆอย่างก้าวกระโดดทั้งในด้านอาวุธเทคโนโลยี การหลบหลีกเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และประสิทธิภาพโดยรวมที่ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่า เรามาเริ่มต้นด้วยการพูดถึงโครงสร้างและดีไซน์ของ New 2026 F-16 กันก่อนเครื่องบินลำนี้ยังคงเอกลักษณ์ของ F-16 รุ่นก่อนหน้าแต่มีการปรับปรุงให้ทันสมัยยิ่งขึ้น ลำตัวทำจากวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบา แต่มีความแข็งแรงสูงปีกและส่วนหัวของเครื่องบินได้รับการออกแบบใหม่ให้เหมาะสมกับหลักพลศาสตร์มากขึ้น ช่วยให้การบินมีความคล่องตัวสูงและประหยัดเชื้อเพลิงมากขึ้น อีกหนึ่งจุดเด่นของ F-16 รุ่นใหม่นี้คือระบบเอวิโอนิกหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์การบินที่ล้ำสมัยคอกพิทหรือห้องนักบินได้รับการออกแบบให้ใช้งานได้ง่ายขึ้น โดยมีจอแสดงผลแบบสัมผัส Full Digital และใช้ระบบ Helmet Mount Display ที่ช่วยให้นักบินสามารถมองเห็นข้อมูลสำคัญต่างๆ ได้ โดยไม่ต้องละสายตาจากเป้าหมาย เทคโนโลยีนี้จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยและประสิทธิภาพในการต่อสู้ทางอากาศได้อย่างมาก ในด้านระบบอาวุธ F-16 ปี 2026 สามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีหลากหลายประเภท ทั้งอากาศสู่อากาศและอากาศสู่พื้นดิน เช่น AIM 120 AMRAAM AIM 9X Sidewinder และระเบิดนำวิถี JDAM ซึ่งทั้งหมดถูกควบคุมด้วยระบบ Fire Control แบบใหม่ที่มีความแม่นยำสูง ไม่เพียงแค่นั้นยังสามารถติดตั้งท่ออดรบกวนคลื่นอิเล็กทรอนิกส์ ECM และท่ออดตรวจจับความร้อนขั้นสูงเพื่อเพิ่มความอยู่รอดของเครื่องบินในสนามรบ หนึ่งในจุดที่น่าสนใจคือเครื่องยนต์ใหม่ที่ใช้ในรุ่นนี้ ซึ่งมีพละกำลังสูงกว่าเดิมทำให้สามารถทะยานขึ้นจากรันเวย์ได้เร็วกว่าเดิม มีอัตราเร่งสูงขึ้นและยังสามารถบินในระดับสูงได้ยาวนานกว่าเดิม พร้อมระบบควบคุมไอเสียเพื่อลดการตรวจจับด้วยอินฟราเรด ถือเป็นการพัฒนาอย่างยิ่งใหญ่ในแง่ของความล่องหนหรือ Stealth Capability สำหรับประเทศไทยการเข้าร่วมในโครงการจัดหาเครื่องบิน F-16 รุ่นใหม่นี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพอากาศไทย เรากำลังเห็นการปรับปรุงกองทัพให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น และ F-16 รุ่น 2026 จะเป็นหัวใจสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าไทย กองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์กับ F-16 มาหลายสิบปี ซึ่งจะช่วยให้การเปลี่ยนผ่านสู่รุ่นใหม่สามารถทำได้อย่างรวดเร็ว นักบินไทยจะสามารถฝึกฝนและประจำการในเครื่องรุ่นใหม่นี้ได้ภายในระยะเวลาอันสั้น นอกจากนี้บางฐานทัพอากาศเช่นกองบิน 1 และกองบิน 4 ก็พร้อมสำหรับการรองรับการประจำการของเครื่องบินรุ่นใหม่ในอนาคต ลองจินตนาการดูว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า เครื่องบิน New 2026 F-16 จะทะยานขึ้นจากสนามบินทหารไทยพร้อมติดอาวุธยุทโธปกรณ์ล้ำสมัย ร่วมปฏิบัติภารกิจร่วมกับ UAV และระบบเรดาร์ภาคพื้นดินสร้างความสามารถในการป้องกันและตอบโต้ภัยคุกคามได้แบบรอบด้าน อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือความสามารถในการทำงานร่วมกับประเทศพันธมิตร F-16 รุ่นนี้มีความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลแบบ Network Centric Warfare สามารถส่งและรับข้อมูลจากเครื่องบินลำอื่น เรือรบและฐานข้อมูลภาคพื้นดินได้ทันทีแบบเรียลไทม์ สิ่งนี้จะช่วยให้กองทัพไทยสามารถปฏิบัติการร่วมกับกองทัพมิตรประเทศได้อย่างไร้รอยต่อ แน่นอนว่าการจัดหาเทคโนโลยีใหม่ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของอาวุธ แต่ยังเป็นการส่งเสริมอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยเช่นกัน มีความเป็นไปได้ว่าการซ่อมบำรุงและการผลิตชิ้นส่วนบางส่วนอาจเกิดขึ้นในประเทศไทย ซึ่งจะสร้างโอกาสการจ้างงานและเพิ่มทักษะให้กับบุคลากรในประเทศ ในมุมมองเชิงยุทธศาสตร์การมีเครื่องบิน F-16 รุ่นใหม่ในคลังแสงของไทยจะเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนถึงศักยภาพและความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นในภารกิจป้องกันภัยทางอากาศ การลาดตระเวนระยะไกลหรือการสนับสนุนทางอากาศในการปฏิบัติการภาคพื้นดิน และสำหรับผู้ชมที่ติดตาม Thai War Machines มาตลอด เราเชื่อว่าพวกคุณคงเข้าใจดีว่าการมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าเป็นเพียงจุดเริ่มต้น สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือการฝึกฝนบุคลากรให้สามารถใช้งานเทคโนโลยีนั้นได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่กองทัพไทยให้ความสำคัญเสมอ สุดท้ายนี้อย่าลืมว่า New 2026 F-16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่มันคือตัวแทนของยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ มันคือเครื่องมือที่แสดงให้โลกเห็นว่าไทยพร้อมเผชิญกับทุกความท้าทายบนเวทีโลก ไม่ว่าในเวลาสงบหรือในยามวิกฤต ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thai War Machines เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารที่ล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก รวมถึงการอัปเดตเกี่ยวกับกองทัพไทยโดยเฉพาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ